สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนจ้า มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับช่องแม่ใหญ่จอยจ้า มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 31 ธันวาคม 2565 เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดท่านใดกำลังเดินทางกลับบ้าน แม่ใหญ่จอยก็ขออวยพรให้ทุกคนเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้แม่ใหญ่จอยก็บ่ได้ไปไสพี่น้อง ยังอยู่ร้านตัดผมอยู่คือเก่า ก็เลยมีแนวดีๆมาแนะนำพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือแชมพูปิดผมขาวพี่น้อง มันก็มีหลากหลายยี่ห้อเนาะพี่น้อง ตามห้างตามร้านค้าทั่วไป ตามเซเว่นก็มีหลากหลายยี่ห้อให้เฮาเลือกใช้เนาะ แต่ว่ามื้อนี้แม่ใหญ่จอยสิคัดสรรมาสามยี่ห้อเนาะพี่น้องเนาะ ที่คนนิยมซื้อมาย้อมมาเฮ็ดกันประมาณสามยี่ห้อ คัดเน้นๆมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อันดับแรกเลยแม่ใหญ่จอยกะสิแนะนำตัวนี้เด้อจ้าเด้อ โรแลนด์พี่น้อง โรแลนด์หาซื้อตามเซเว่นได้เด้อจ้าเด้อ เพิ่นสิมีส่วนผสมที่ว่าบำรุงผมเฮาให้บ่แห้งเสียหลังการย้อมเนาะพี่น้องเนาะ ปิดผมขาว ส่วนผสมของเขาก็สิมีข้าวหอมนิลกับน้ำผึ้งป่าพี่น้อง อยู่ในกล่องกะหนึ่งกล่องใช้ได้หนึ่งครั้งนะ หนึ่งกล่องต่อหนึ่งครั้งเนาะพี่น้อง ข้างในก็จะมีแบบนี้ ก็สิเป็นแบบนี้ แกะออกมา กล่องหนึ่งประมาณ 70 กว่าบาทพี่น้อง ประมาณ 70 กว่าบาท แกะออกมาก็สิเป็นหน้าตาแบบนี้จ้า อันนี้เป็นส่วนผสม เฮาต้องเทผสมกันสองอันนี้เนาะ อันนี้ก็คือทรีทเมนต์ ทรีทเมนต์บำรุงผมพี่น้อง หลังการย้อมเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ให้มาเป็นแบบนี้พี่น้อง ใช้ดี เฮ็ดแล้วผมบ่แห้งบ่เสียพี่น้อง ใช้ดีพี่น้อง แล้วก็อีกยี่ห้อต่อไปแม่ใหญ่จอยก็สิยกให้เป็นอันดับที่ 2 เนาะพี่น้องเนาะ อันดับที่ 2 ก็คือ ภูมิพฤกษาพี่น้อง อันนี้ห่อหนึ่งก็หาซื้อได้ตามเซเว่นคือกันเด้อจ้าเด้อ ตามเซเว่นสิมีขายทุกเซเว่นแหละพี่น้อง คนก็นิยมซื้อมาย้อมมาเฮ็ดหลายพี่น้อง ยี่ห้อนี้เนาะ เปิดมาข้างในก็สิเป็นแบบนี้พี่น้อง เป็นซองแบบนี้ เราสามารถฉีกและก็คนๆให้เข้ากันให้เนื้อครีมเข้ากันแล้วก็ย้อมได้เลยพี่น้อง ใช้ดีนะพี่น้องเนาะภูมิปรึกษา ส่วนใหญ่จะเป็นส่วนผสมของ เรียกว่าอีหยังล่ะ สมุนไพรเนาะพี่น้องเนาะ สมุนไพรหลากหลายยี่ห้อ มีหลายส่วนผสมพี่น้องภูมิปรึกษานี่ ติดทนติดดีคือกันพี่น้อง แล้วก็อันดับต่อไปแม่ใหญ่จอยก็สิขอยกให้เป็นอันดับหนึ่งเลยเนาะพี่น้องเนาะก็คือยี่ห้อ โอเคเฮอร์เบอร์พี่น้องโอเคเฮอร์เบอร์นี่ต้องยอมรับว่าราคาถูกซองหนึ่งนี่40กว่าบาทประมาณ48หรือ45นี่แหละพี่น้องแม่ใหญ่จอยก็จำบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะใช้ดีมากติดทนติดนานแล้วก็เป็นอิหยังก็เกี่ยวกับดอกอัญชันนะพี่น้องบางคนบางท่านเพิ่นเอามาย้อมแล้วเพิ่นว่ารู้สึกว่าผมไม่ร่วงแล้วก็ดกดำขึ้นเนาะพี่น้องเนาะส่วนผสมมาจากดอกอัญชันพี่น้องโอเคเฮอร์เบอร์พี่น้องซองหนึ่งกะต่อหนึ่งครั้งหนึ่งซองต่อหนึ่งครั้งเนาะพี่น้องเนาะฉีกออกมาแล้วก็คนๆเนื้อครีมให้เข้ากันแล้วก็ย้อมได้เลยพี่น้อง ที่นี่คันเฮาใส่ยี่ห้อแบบนี้พี่น้องยี่ห้อแบบนี้เนาะข้างในแกะออกมาก็สิเป็นหลอดจังซี่เป็นหลอดแบบนี้ แล้วก็มีไฮโดรเจนให้แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะไฮโดรเจนให้แบบนี้เป็นหลอดจังซี่กะมันกะสิใช้ได้หลายครั้งหลายเทื่อเนาะพี่น้องเนาะกล่องหนึ่งกะคนหนึ่งกะอาจจะได้3ครั้งถึง2ครั้งถึง3ครั้งประมาณนี้แหละพี่น้อง ถามว่าคนนิยมซื้อมาให้ย้อมบ่ก็อันนี้เป็นอยู่ร้านแม่ใหญ่จอยสิซื้อแบบยี่ห้อนี้มาดีแคทเนาะพี่น้องเนาะเป็นของที่ร้านแต่ว่าที่เขานิยมซื้อมาย้อมแล้วก็ต้องเป็นยี่ห้อนี้เลยนี่เลยพี่น้องบ่ผิดบ่ถูกขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ3ยี่ห้อนี้ที่คัดสรรมาเน้นๆที่คนนิยมซื้อมาย้อมเนาะพี่น้องเนาะติดดีติดทนถามว่าต้องทิ้งไว้กี่นาทีพี่น้องอย่างต่ำเลยต่อครั้งที่เฮาเฮ็ดที่เฮาย้อมนี่เฮาต้องทิ้งไว้ประมาณ20นาทีพี่น้อง20นาทีไผมีเวลาก็เอาไว้ครึ่งชั่วโมงก็แฮ่งดีพี่น้องแฮ่งเอาไว้โดนก็แฮ่งติดผมโดนแฮ่งติดผมทนพี่น้อง3ยี่ห้อนี้เนาะที่คัดสรรมาเน้นๆพี่น้องตามจริงก็มีหลากหลายยี่ห้อละพี่น้องซุมื้อนี้เนาะทันสมัยขึ้นเฮ็ดให้เฮาสะดวกสบายในการย้อมผม ที่นี่อีกเรื่องนึงเนาะพี่น้องผู้ใดที่ย้อมผมเองอยู่บ้านต้องเฮ็ดจั่งใดขั้นตอนเฮ็ดจั่งใดแน่อันดับแรกเลยแม่ใหญ่จอยขอแนะนำว่าต้องตัดผมก่อนเนาะพี่น้องเนาะต้องตัดผมก่อนถึงจะย้อมได้เนาะพี่น้องเนาะคันเฮาบ่ทันตัดผมมันก็สิเปื้อนเลอะเทอะเพราะว่าผมเฮามันยาวเนาะพี่น้องเนาะมันยาวจอนก็ยาวข้างหลังก็ยาวคันเฮาไปย้อมเลยนี่มันก็สิเปื้อนคอเปื้อนหูเฮาเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มีอีกเคล็ดลับนิดหน่อยเนาะพี่น้องเนาะใครที่ย้อมผมเองที่บ้านแล้วเปื้อนเนาะพี่น้องต้องใส่อีหยังเช็ดออกพี่น้องแม่ใหญ่จอยก็สิแนะนำน้ำยาดัดเนาะพี่น้องน้ำยาดัดยี่ห้อใดก็ได้ราคาก็บ่แพงพี่น้องขวดนึงก็40-50 บาทใส่ได้เป็นปีพี่น้องเอาสำลีมาชุบแล้วก็เช็ดออกเนาะพี่น้องเนาะเช็ดรอบๆที่เฮาเปื้อนที่หยังนี่ออกเช็ดออกได้เบิดพี่น้องมื้อนี้ก็แม่ใหญ่จอยก็บ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ยอยู่ร้านลูกค้าหลายๆจ้ะลูกค้าหลายมากเลยเพราะว่าเขามาตัดผมแบบว่า จะไปเที่ยวจะกลับบ้านกันสิเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อ แม่ยายจอยกะลูกค้าหลายแฮงก็เลยบ่ได้ไปไสพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กะมื้ออื่นก็เป็นวันที่ 1 มกราคมแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นวันปีใหม่แล้วแม่ยายจอยก็เลยสิถือโอกาสในคลิปนี้ล่ะพี่น้องอวยพรให้พี่น้องทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมื้ออื่นก็เป็นวันปีใหม่ปี 2565 โอ้ยบ่แม่น6 65 66 แล้วเนาะพี่น้องเนาะแม่จอยก็อวยพรให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้าเด้อไผมักคลิปนี้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ให้เกียรติติดตามพี่น้องขอบคุณทุกคนที่ให้เกียรติติดตามช่องแม่ยายจอยแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่ยายจอยเด้อจ้าเด้อขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อจ้ามีอีหยังแนะนำแม่ยายจอยก็แนะนำได้เด้อจ้าเด้อบอกได้ในคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ใต้คอมเมนต์นะพี่น้อง จ้าคลิปนี้แม่ยายจอยกะสิขอตัวลาไปซ้ำนี่ละจ้าพ้อกันใหม่ปีหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปซ้ำนี่ละจ้า สวัสดีจ้า